เที่ยวชมสวน สวนหรืออะไรเนี่ย โป่งสงวนโป่งสนวน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลไร่ฝนเทียม
ห่างกันสองกิโลนะ
ในไร่ฝนเทียมไปทางไหนเธอ
ไปทางนู้น
เหรอใกล้ๆถึงจริงกันนะ
สองกิโลเองก็ถึงแล้ว นั่นไปตรง
คิดว่ามันจะมีดอกไม้นะเขาเรียกสวนอะไรเนี่ย คอสมอส
สวนใหม่สวนใบใหม่ สวนสนสวนสน พวกสวนพวกนี้ เอามาเลย ลูกระเบิดบาท
นี่สวยแหละคุณนาย
สวยแล้วบ่
เออ <laughs> คิดว่ามีดอกไม้คิดว่าเป็นสวนไอ้นี้
เอามาขึ้น เอา
กองฮักถ่ายรูปบ่งาม
บ่โอ้ยบ่ได้เล่นเซง
แบบ ซิวก็เห็นฮอดซิว
ดูดูคนถ่ายรูป
มันมันบ่แม่น
ดึงซ้ายดึงขวาอ้าถ่ายหนึ่งสองสามแชะ สองไร่ได้ละมั้งเนี่ย อ๋อตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่ใช่ไหมหรือเป็นเขา
อืมถนน
ถนนเหรอ
ได้อยู่บ่ล่ะ
มาละเอาของเฮามัน เดี๋ยวเฮาสิเช็คของทางใด
เยอะมากเลยเนาะ
อันนั้นใบหยัง
มันนานหลายปีแล้วมั้งเนี่ยเธอ ฮะ นี่นานหลายปีแล้วมั้งเนี่ยเขามาอยู่ทำเนี่ย
ต้นอันนี้
เขามาทำนานอย่างไหนนี่
เขาขายต้นละพันต้น อันนั้นต้นอันนั้นมาจากมาจากเมืองนอกบ่ได้ เนี่ยต้นอะไร ต้นนี้จากไหน
มันแม่นบ่นี่
ไป
แม่น
แม่แม่แม่
ไป
ไหนมาช่วยที่ไหนผักอะไรเขาเรียกผักอะไรนะเนี่ย
เฉียบเฉียบเฉียบเอ๊ะมันคือเป็นแนวนี้
เดี๋ยวมันก็มาคือเอาน้อยเทะเดี๋ยวมันก็สิลงมาโลกให้เจ้าอีกได้น่ะ
ไหนผักอะไรเนี่ยดูสิ คุณพุทธ ไม่เคยเห็นว่ะ
ผักหอม เอาดมมันกินแล้วก็หอมหอมเลยดมมันโลด
เนอะ นี่
น่ากินน่ากินกับบ่กิน
วันนั้นเที่ยวไปอ่ะ อืมคล้ายๆสาระแหน่
แต่มัน
กินนะแต่ไม่ใช่
แต่มันไม่ใช่
มันปนกันนะครับนี่
อืม คล้ายๆสาระแหน่
เอาต้นใหญ่แล้วนะเฮ้ย
กินแล้วมันฉุนๆซ่าๆเนาะ
เออมีกินหนักเลย โอ้ยส่วนใหญ่บ่ใหญ่โชว์กับพ่อเมียมันบ่ไหวดอก บ่มาหลายเที่ยวเลย แม่คอกแม่เลยดิ คอกแม่
มาหารอบจับเดือ
รับจบจะได้เงินเขาบ่หาย
อืม
นี่ได้ไหม มันเอาไปตั้งที่ต่อ คนที่ก็บ่มาเก็บนี่ซะเนาะเนี่ย
อืม
เก็บปุ่มดีจริง
ทำไม่ทัน
ฮะ
ทำไม่ทันโอ้ย
ลมแรงเกิน อยู่ยาก
ไปแหละ
ดอกคะน้านี่กินได้บ่ เขาเห็นในคลิปเขา
หลาย เรียบแล้ว
เขากินดอกคะน้าก็ตั้มส้มตำนี่
พัฒนา
เขาเก็บมาลองเบิ่ง
ไปบัง ไปบังแล้วก็ ไป